ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่หลังผงาดคว้าแชมป์ AVC Nation Cup 2025 ที่สหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชีย หรือ AVC จัดขึ้นเป็นครั้งแรกได้สำเร็จ โดยทัพนักตบสาวเวียดนามเป็นฝ่ายเอาชนะฟิลิปปินส์ 3-0 เซต 25-15 25-17 และ 25-14 ในเกมนัดชิงชนะเลิศที่กรุงฮานอย ประเทศเวียดนามเมื่อวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 พร้อมกันนี้เงียนที่พิเตรียน ดาวตบตัวเก่งของเวียดนามยังคว้ารางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมหรือ MVP พ่วงด้วยตำแหน่งตัวบล็อกยอดเยี่ยม ขณะที่ทานที่ทานถุยคว้ารางวัลหัวเสายอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไปครอง จากความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้ทีมเวียดนามจะได้สิทธิ์เข้าแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์เอเชีย 2026 ซึ่งจะเป็นการแข่งขันที่จะหาทีมผ่านเข้าไปเล่นในศึกลูกยางโอลิมปิกเกมส์และรายการชิงแชมป์โลกต่อไป สรุปอันดับวอลเลย์บอล AVC Nation Cup 2025 แชมป์อันดับ 1 คือเวียดนาม อันดับ 2 ฟิลิปปินส์ อันดับ 3 ไต้หวัน อันดับ 4 คาซัคสถาน อันดับ 5 อินโดนีเซีย อันดับ 6 อิหร่าน อันดับ 7 ออสเตรเลีย อันดับ 8 ฮ่องกง อันดับ 9 อินเดีย อันดับ 10 มองโกเลีย อันดับ 11 นิวซีแลนด์